สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์อวยยศสาวไทยหนักๆเลยครับ ยอดเยี่ยมมาก หลังเอาชนะจีนไปได้ 3-2 ต่อ 2 เซตแบบสุดปังนะครับ ล่าสุดแน่นอนว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับก็มาถึงแล้ว อันดับโลกพุ่งขึ้นเป็นอันดับที่ 14 ของโลกแล้วนะครับแซงเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าปังมากๆจริงๆครับสาวไทยของเรา ล่าสุดพุ่งมาอันดับที่ 14 มี 204 คะแนนแล้วนะครับ พูดดังๆเลยภูมิใจกับพวกคุณจริงๆครับ ไม่มีผิดหวังเลย แล้วดูจากฟอร์มนะครับ เชื่อว่าเราเข้าใกล้รอบ 8 ทีมไปทุกทีแล้วครับ เอาชนะอันดับ 2 ของโลกไปได้ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ อย่างน้อยก็สร้างประวัติศาสตร์ เอาชนะจีน โชว์ฟอร์มนะครับได้อย่างสุดยอดสู่สายตาชาวโลก เยี่ยมจริงๆครับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นสกิลการตบหัวเสา บีหลัง การเซตบอลเร็ว เกมรับต่างๆนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับสาวไทย วันนี้เป็นวันที่บอกเลยว่า สาวไทยรุ่นใหม่ไม่แพ้ใครในโลกจริงๆครับ